พลอยดูดิ
พลอยดูนี่พลอยไหนไหน พลอยดูนี่ เด็กน้อย
มาเลย
เด็กน้อยยังเกาะ เด็กน้อยยังเกาะ ฮะ เด็กน้อยยังเกาะแม่ แม่
ได้ ได้จะทำไม ได้จะทำไม
เด็กน้อยบ่ทันใหญ่
ได้จะหน่อย
เด็กน้อยบ่ทันใหญ่
ได้จะทำไม
เด็กน้อยบ่ทันใหญ่อดเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
ได้ได้
เป็นเด็กน้อยบ่ทันใหญ่
ได้ทำไม ได้ทำไม
จ้าน้องพลอยบอกว่าโอ้น้องเพชรบอกว่าเป็นเด็ก
ได้ ทำไม
เป็นเด็กน้อยบ่ทันใหญ่
ได้ทำไม
จ้าเป็นเด็กน้อยบ่ทันใหญ่ จักน้อยก็ใหญ่ดอกอดเอาเด้ออีหล่าบ่ทันฮู้จักความ น้อยอีหล่าก็ฮู้จักความดอก พี่น้องเอ้ยเพชรพลอยพลอย รู้ตัวแล้วว่าตัวเองทำผิดอยู่อ่ะ อย่ากัดเล็บสิลูก มันเป็นยังไงมันคันเหรอ มันคันเหรอคะ คัน <laughs> ไม่แล้วยายจะเอามือมัดไว้ให้มา เอาผ้ามัดไว้เนาะ เอาผ้ามัดมือไว้เนาะลูกเนาะ มา มันจะได้ไม่ไอ้นั่นอ่ะ มันจะได้ไม่กัด เอาไหม ไม่เอาไม่เอาหนูก็อย่ากัดนะลูกนะ หนูอย่ากัดนะคะ
ได้
โอ้ยเด็กหน่อยพอท่านยาย ฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ยพลอย พลอยจ๋า คุณน่ะ2 ขวบแก้มแดงขึ้นอยู่มันห่อนพลอย ยายเอายางดีดด้วยนี่ ตับเลยนะให้เจ็บเลยนะจะได้จำเอาเปล่า
ทำไม
ถ้าไม่เอาก็อย่ากัดนะห้ามกัดเล็บนะ โอเคไหม
ดูตา
<laughs> ขอโทษจ้ะ เห็นไหนพี่น้อง2 ขวบนี่ดิ โอ้แล้วซอมบี้จับไปดีนะคะ ไปดีนะคะ ระวังนะคะ อยู่ในนี้แหละมันร้อนข้างนอกร้อนมากเลย
ฉันก็ผี
แล้วกลัวผีผีอะไรอะลูก ผีอะไร เฮ้อ
มาแล้ว
ผีมาแล้วเหรอ โอ้ยนะ นะ นะ สนุกสนามตามวัยเขาหลับพี่น้องเอ้ย สมพิษสวัสดีค่ะ แก้มแดงแท้เนาะ อึบ ใส่ละ พลอยไปไหน พลอย
มาดูดิ
เอา พลอยอยู่ไหนเพชรดูสิ เพชรพลอยอยู่ไหน ดูสิ ว้าย พลอยอยู่ไหนคะ
มาดูนี่
โอ้ พลอยอยู่นี่ เอาตัวนี้ลงมาลูกมันจะได้เนี่ยนะเอาตรงนี้มันจะได้ไม่เจ็บหัว ดึงลงมาลูกดึงลงมาดึงมาเลย อึบโอ้ย เอานั่นไงโดดลงมาแล้ว เอา โน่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 ไปเล่นกล้องยายทำไมไม่ ฮะ เออพอดีแจ็คไอ้ยังบุเด้อเด้ออยู่นี่แหละ เออระวังเด้อ โอ้อย่าโยนอย่าโยนอย่า ขอบคุณค่ะ ฮะใครเป็นไร พลอยเป็นไรลูก พลอยเป็นไรคะ พลอยเป็นไร มันเจ็บนะนี่อย่ากระโดด เอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเสียเสียเสียโอ้ เสือไหมเสือไหมเป็นเสือไหม เสือเสือระวังนะระวังนะลูกนะ ระวังนะอย่าว่ากระโดดนะโอ้ยขาหักนะโอ้ยขาหักนะ วีวีวีจูงแขนกันจูงแขนกันด้วย นี่จูงแขนกันด้วย กำลังสีเย็นแล้วลูกหลากำลังสีเย็นแล้วลูกค้ำเอ้ย ร้อน ไหนไหนไหน ไหนไหนเสือ เสือระวัง โอ้ยกระโดด มาให้ยายตัวนี้ห้ามเล่นโทรศัพท์ยาย เอาหนึ่งสองจ้ำ โอ้ยชนยาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตามภาษาเด้อพี่น้องเอ้ยโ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 อ้ยระวังนะลูกว้าโดน ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะพี่พลอย เอ้ย ช่วยด้วยค่ะ
วิ่งได้ตรง
มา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 หุ่นโอ้หน้าตาเพื่อน ดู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 ความน่ารักของเขานะ ระวังโดดพร้อมกันที่ลูกอู้เยสุกัน อัพหนึ่งสองสามเนี่ย หนึ่งสองสามด้วย ฮึดโอ้ย เอาตัวนี้เอาจระเข้มาเอาจระเข้มาวางตรงนี้ไป มันจะได้ไม่เจ็บไป จระเข้มา ฮะ อะไรนะลูก เอาดึงไปลูกดึงไป ดึงไปนะ โอเค เอาดึงไปได้ไหมอึ๊บอึ๊บเออ โอเค นั่นแหละ เออ นี่ไง นี่ไง อ่ะจระเข้เนี่ย โดดลงมาใส่จระเข้น่ะ เอา พลอยมาพลอย โอ้โห ระวังนะ โอ้โอ้โอ้ยเป็นอะไรพี่พลอย พี่พลอยเป็นอะไร เอา ฮะ ฮะ ตา อ๋อ ตาจระเข้มีตาเดียวอ๋ออ๋อไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ระวังนะลูกนะระวังด้วยนะลูก เออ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  จัดแจงให้ก่อนหนึ่งสองโอ้ <laughs> โดดคนละที โอ้โอ้ยอย่าอย่าอย่าข้างหลังลงนะ อย่านะ ข้างหน้าดีกว่าหนึ่งสองตั้ม ตอนนี้เด็กกำลังเล่นซนค่ะกำลังเล่นแรงด้วย ตามวัยเขาพี่น้อง โอ้หมอน โอ้โห ฮะฮะฮะ มาเยอะมาเยอะเอาอีกนู่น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 อันนึงอ่ะ โอ้โห เลยเธอ เธอเลย เธอเลย เอา ไลฟ์สดค่ะ ตามายายมาจากไหนเนี่ยยายมาจากไหนเนี่ยยาย ยายรุ่นพาไปเอาไก่ไง
ใครจะไปเอาไก่ไป
นั่นไง นั่นไง
ไปไหนลูก
ยายมาแล้วนั่น ไปเลย
ยายไปไหนไม่ได้
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
ฮ้อนลายเนาะ
ไปเลยไปเลย
เฮ้ย
ถามเพิ่นไปเอาไก่ก่อน
บ้านมันเลยเนื้อเนาะแล้ว
พี่ เอา ไป